จุดนี้คือสถานีคลองสูบน้ำตำหลุนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในจุดสำคัญนะคะที่จะรับน้ำก่อนที่จะระบายลงสู่ทะเลค่ะซึ่งวันนี้ค่ะเลขาธิการสำนักทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะคะได้ลงพื้นที่มาสำรวจแล้วก็เตรียมการรับฟังการแก้ปัญหาในอนาคตนะคะเพื่อที่จะรองรับน้ำหลังจากมีการคาดการณ์ว่าหลังจากกลางเดือนกันยายนไปจนถึงเดือนตุลาคมจะมีปริมาณน้ำฝนเพิ่มขึ้นค่ะ โดยเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะคะในฐานะรองผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติสมเกียรติประจำวงได้หารือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เพื่อรับฟังปัญหาและแผนการบริหารจัดการน้ำนะคะก่อนที่จะลงพื้นที่สำรวจเส้นทางแผนการระบายน้ำและความพร้อมในการรองรับน้ำในจุดต่างๆนะคะบริเวณสถานีสูบน้ำนิคมอุตสาหกรรมบางปูสถานีสูบน้ำคลองตำรุและก็สถานีคลองสูบน้ำสุวรรณภูมิรวมไปถึงพื้นที่โดยรอบนะคะที่เป็นจุดรับน้ำเพื่อระบายลงสู่ทะเลค่ะเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะคะเปิดเผยว่าจากที่นิคมอุตสาหกรรมที่เคยได้รับปัญหาน้ำท่วมในอดีตที่ผ่านมาหลายแห่งนะคะรวมถึงนิคมอุตสาหกรรมบางปูค่ะที่เพิ่งได้รับผลกระทบจากปริมาณน้ำท่วมขังจึงได้ลงพื้นที่ครั้งนี้นะคะเพื่อที่จะติดตามความก้าวหน้าและการเตรียมแผนรับมือของนิคมอุตสาหกรรมรวมถึงความพร้อมของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะโดยหลังจากนี้นะคะจะต้องจัดการระบบการระบายน้ำให้สอดคล้องจากการรับน้ำตะวันออกตอนบนระบายสู่ทะเลค่ะการแก้ปัญหาสิ่งกีดขวางทางน้ำที่จะเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการแก้ปัญหาน้ำท่วมในฤดูฝนนี้นะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคกลางซึ่งมีความเสี่ยงได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมในช่วงนี้นะคะที่จะเริ่มมีความเข้มข้นมากขึ้นตั้งแต่เดือนกันยายนต่อเนื่องจนถึงเดือนตุลาคมค่ะสำหรับการรับน้ำเหนือนะคะขณะนี้แม้ว่าฝนจะเริ่มมานะคะแต่ทุกหน่วยก็มีการพร่องน้ำไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อรองรับน้ำฝนและได้สกัดไว้เพื่อพร่องน้ำไปยังแม่น้ำบางประกงที่ยังมีช่องว่างอยู่นะคะส่วนแม่น้ำเจ้าพระยานะคะได้ผ่านจุดพีคที่จังหวัดนครสวรรค์มาแล้วแต่ยังมีบางพื้นที่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่อาจได้รับผลกระทบบ้างนะคะโดยจังหวัดนะคะได้มีการแจ้งเตือนและกรมชลประทานได้เตรียมดึงน้ำออกทั้งซ้ายและขวาเพื่อไม่ให้กระทบต่อกรุงเทพมหานครและพื้นที่ปริมณฑลค่ะด้านฝั่งตะวันออกนะคะก็จะต้องมีการปรับพื้นที่เพื่อรองรับน้ำฝนที่จะตกลงมาหลังช่วงวันที่สิบเป็นต้นไปนะคะส่วนนิคมอุตสาหกรรมบางปูนั้นเบื้องต้นต้องติดตั้งเครื่องสูบน้ำสำรองไว้เพื่อรองรับปริมาณน้ำให้ได้รวมไปถึงสิ่งกีดขวางถนนที่ตัดผ่านทางน้ำและเร่งเคลียร์ต่อหม้อที่ยังกีดขวางทางน้ำอยู่ค่ะ
พายุที่จะเข้ามาตอนนี้พายุเข้ามาเนี่ยประมาณกลางๆเดือนกันยาเนี่ยจะเข้ามาตอนแรกเบื้องต้นนะครับมีการคาดการณ์ว่าจะอยู่ตอนบนนะครับซึ่งตอนนี้น่าน่าที่น่าระวังก็คือว่าเรามีร่องความกดอากาศต่ำพาดผ่านตอนกลางพอดี ตอนกลางของประเทศพอดีนะครับก็คือบริเวณนี้นะครับบริเวณกรุงเทพมหานครแล้วก็ขึ้นไปตอนบนถึงนครสวรรค์นี่แหละครับแล้วไปทางโคราชนะครับซึ่งโคราชเองก็มีปริมาณฝนตกเยอะพอสมควรนะครับซึ่งก็เรียนว่าโอกาสฝนตกแบบนี้มีมีโอกาสแต่ถ้าเกิดว่าเราพร่องน้ำเตรียมการเอาไว้แล้วปั๊บเนี่ยโอกาสที่จะหนักก็กลายเป็นเบาไปครับ
ส่วนในเดือนกันยายนนี้นะคะได้มีการแจ้งให้ทุกพื้นที่ลงเครื่องสูบน้ำประจำและบางพื้นที่ที่ยังไม่ได้ลงนะคะก็ขอให้ลงเครื่องสูบน้ำและแจ้งจำนวนต่างๆไปที่จังหวัดเพื่อให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้เป็นผู้ดำเนินการต่อไปค่ะอย่างไรก็ตามนะคะขณะนี้ค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้เริ่มดำเนินการบางส่วนไปแล้วนะคะเพื่อที่จะเร่งระบายน้ำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นและก็จะนำเข้าสู่ที่ประชุมโดยมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในวันที่สิบกันยายนนี้ค่ะ